สำหรับช่วงนี้นะคะดูดวง
ดูดาว
โอ้โหโดยแก้ว นพเก้าและคุณหมอนนนี่นะคะ
จ้า
หมอดูดวงดูดาวของเราเห็นฉากไหมครบไหมเนี่ย
เห็นสิไฮโซไฮซอสนะคะตอนนี้อือหือ
ไฮโซไฮซอใช่ไหม ก็ได้ <laughs> ตอนนี้เลยใช่ไหม
ฉากใหม่แบบกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ
เราบอกแล้วนะวันนี้ prelim
ค่ะ
อุ้ยฉากชุดเดียวกับสีเดียวกับชุดดิฉันเลยคือ prelim หมายความว่าเดี๋ยวคงจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนจะจบรายการต้องบอกก่อนว่า
เออ ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์อภิชยาอังควิภาสนะคะอาจารย์มิ้วนะคะเพราะว่าได้สละเวลา
ค่ะ ค่ะ อื
ของอาจารย์มาจัดการเคลียร์เรื่องฉากต่างๆให้รายการพระดี108นะคะซึ่งอาจารย์ก็เรียนป.เอกด้วยนะ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ทำฉากให้เราเนี่ย
อื
กำลังส่งหัวข้อกำลังจบทุกอย่างกำลังโหนัวได้ที่เลยก็สละ
ม อ่าเราก็นัวด้วย
เราก็นัวด้วยเพราะเราก็ไออาจารย์มิวอาจารย์มิวคะรายการจะออนแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์มิวอภิชยาอังควิภาสของวิทยาลัยนวัตกรรม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสำหรับการเอื้อเฟื้อนะคะฉากสวยๆให้กับรายการของเราตอนนี้เนี่ยคุณหมอนุนี่คุณไปจองคอร์สอะไรกับอาจารย์ลักษณ์มาไหนเล่ามาสิ
ค่ะ อ๋อจองคอร์สเรียน
เรียนอะไรอีกเรียนอะไร
เรียกว่าอบรมวิชาหัตถศาสตร์ค่ะ
หัตถศาสตร์
ก็คือหัตถศาสตร์เรียนดูลายมือ
สารภาพมาหน่อยดีกว่าไหม ทำไมโรงเรียน
<laughs> ก็เอาง่ายๆนะคะบางทีแบบเราเรียนโหราศาสตร์อย่างเงี้ยเราบางทีเราต้องรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเราก็ต้องไปผูกดวงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเกิดแบบเอ้ย คนเนี้ยเราอยากดูลายมือให้
อ่ะสมมติเป็นมือผู้ชายคุณจะจับยังไง
ก็จับไปเลยค่ะ
อะไรจับยังไงจับยังไงสมมติผู้ชายเอาจับอย่างนี้เอาจับอย่างนี้มือชะนีอ่ะมือชะนี <laughs> คืออย่างนี้ค่ะสำหรับหัตถศาสตร์เนี่ยนะคะหัตถศาสตร์หรือลายมือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะท่านอาจารย์ลักษณ์
ค่ะ
ราชสีห์เนี่ยเปิดสอนหัตถศาสตร์รุ่นประวัติศาสตร์
อื
สำหรับใครก็ตามอย่างที่คุณหมอนนนี่บอกเลยเรียนโหราศาสตร์บางทีบางคนกงกงเนาะ
ม ค่ะ
มึนๆงงๆจำเดาไม่ได้รายละเอียดอาจจะเยอะเกินไปหมายถึงว่าโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีรายละเอียดถ้าใครเรียนโหราศาสตร์แล้วไปเรียนลายมือหรือหัตถศาสตร์อะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
โคตรง่ายเลยนะหมอ
อ๋อ
จริงๆคือแก้วพูดเพราะว่าแก้วเคยเรียนมาแล้วแต่รุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ลงเรียนเพราะว่าต้องเตรียมทำรายการทำสคริปต์ให้คุณไงเพราะคุณไปเรียน
อืม ค่ะ อุ้ยมันรายการสดนะไม่มีสคริปต์ <laughs> ค่ะ
นะ อ๋อไม่สิแล้วคุณก็ต้องทำให้คุณว่าวันนี้คุณจะพูดเรื่องอะไรอะไรก็คือต้องตระเตรียมแก้วก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าตัวแก้วเคยเรียนมาแล้วกับอาจารย์ลักษณ์มาแล้วสมัยอาจารย์สอนอยู่นู่นนะสวนดุสิตนะคะแล้วก็คณะศิษย์โหราศาสตร์ของอาจารย์ก็ดีนะคะหรือประชาชนทั่วไปก็ดีที่สนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถที่จะสมัครเรียนได้อยู่นะคะแล้วอาจารย์ลักษณ์บอกด้วยว่า ลายมือเนี่ยคุณหมอรู้ไหมว่าอาจารย์ลักษณ์หยุดสอนลายมือไปนานมากแล้วนะรู้ไหมว่าใครเรียนรุ่นบุกเบิก
อื ม คือประธานหรือเปล่าประธาน
ใช่ประธานพระดี108 แหละคุณพ่อของแก้วเองเรียนกับแก้วก็ขออนุญาตนะคะเรียนกับพี่นีก็คืออาจารย์ตวงทิพย์ที่ท่านเป็นฝ่ายวิชาการของสถาบันพยากรศาสตร์นี่แหละก็คือเรียนด้วยกันก็คือสองท่านนี้จริงๆเป็นรุ่นบุกเบิกแล้วแก้วก็ตามคุณพ่อไปเรียนในสมัยนั้นนะคะซึ่งอาจารย์ลักษณ์หยุดสอนแก้วว่าน่าจะ10อุ้ยเดี๋ยวนะ10กว่าปีอ่ะไม่ได้สอนเลยอ่ะคือสอนสุดท้ายก็คือที่อาจารย์สอนหัตถศาสตร์ก็คือที่น่าจะที่สวนดุสิตนี่แหละแต่ว่าคอร์สโหราศาสตร์มีเปิดเป็นระยะอยู่
ใช่ใช่ <laughs> อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อื ม อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ในแต่ละช่วงปี ทีนี้เนี่ยอาจารย์ลักษณ์เคยบอกว่าใครเรียนลายมือไม่เหงานะเพราะอะไร
อืม
เพราะรู้ไหม
เพราะว่ามีคนมาคุยด้วย
คุณก็ได้ จับไม้จับมืออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นคอร์สลายมือเนี่ยแก้วต้องบอกก่อนว่าบางท่านงงไงว่ารู้จักอาจารย์ของเราเนี่ย
ตลอดเวลาอืม ค่ะ
จากฟันธงฟันธงฟันธงดูดวงเป็นโหราศาสตร์ถูกไหมคะแต่จริงๆท่านอาจารย์ลักษณ์เริ่มต้นศาสตร์ของการพยากรณ์เนี่ยคือหัตถศาสตร์หรือลายมือนะคุณหมอเคยรู้ไหม
อืม อันนี้ทราบค่ะตอนเรียนท่านอาจารย์เล่าให้ฟังบ่อยใช่ค่ะ
ทราบใช่ไหมตอนเรียนอาจารย์บอกใช่ไหมเพราะว่าสกุลของท่านเลขานิเทศเนี่ยก็ท่านก็นำมาจากหนังสือหัตถเลขานิเทศซึ่งเป็นตำราลายมือที่เป็นเหมือนตำราครู
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ของท่านอาจารย์ลักษณ์นะคะแล้วมันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะคุณหมอลายมือเนี่ยบอกชีวิตได้ที่เอางี้คือแก้วเนี่ยไม่ได้เก่งทางด้านนี้ต้องบอกก่อนนะคะคือเรียนพอรู้แต่ถนัดโหราศาสตร์ไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ลายมือของเราเนี่ยจะมีเนินต่างๆเนินเสาทรัพย์สินเงินทองเนิน
อ่าอืม
พุธในเรื่องของการพูดการเจรจาเนินพุธเนินอาทิตย์ใครจะเป็น
ค่ะ
MC พิธีกรดารานักแสดงเนินเส้นพุธต้องเด่นเนินอาทิตย์ต้องสวยคนจะมีชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ยเส้นชีวิตสมองจิตใจ
อื ม อื ม มี
ดูได้ตั้งแต่รูปทรงของมือเลยแล้วที่สำคัญคือความมหัศจรรย์ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะที่ตอนที่แกไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะมีการสอน วัดช่วงอายุคุณหมอนึกออกไหมคือลายมือไม่ใช่เพียงแค่ดูว่าคุณมีเส้นสมองอย่างนี้คุณเป็นคนอย่างนี้จิตใจอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะคะจะมีการวัดช่วงอายุด้วยเช่นคุณหมอนนนี่บอกว่าฉันจะมั่นคงตอนอายุเท่าไหร่ก็จะมีวิธีการนับช่วงอายุแล้วก็แบบฟันธงตรงๆลงไปเลยว่า
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
อายุเท่านี้ดัง
ค่ะ
อายุเท่านี้รวยปีนี้จะมีอุปสรรคมีการหย่าร้างในคนที่มีครอบครัวเป็นการดูที่มหัศจรรย์นะไม่ได้ต่างกับโหราศาสตร์เลยแต่ว่าง่ายกว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยแน่นอนรับรองได้ว่าคุณหมอนนนี่เนี่ยไม่เหงาละ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อื ม
ปกติเทรนเนอร์จะมาจับคุณออกกำลังกายใช่ไหมคุณสารภาพมาใช่ป่ะวันนี้เขาบอกว่าเขามีแอบล้มตึงให้เทรนเนอร์อุ้มด้วยนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ผิดอันนั้นไปโยคะมา
อ๋ อโยคะเหรออ๋อโยคะเหรอ
ก็ไปเข้าหลายคลาสค่ะ
แล้วทำไมแล้วเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยเราก็แบบครูไม่มาจับสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเซ
ก็นิดนึง
แต่ต่อไปคุณไม่ต้องใช้วิธีการแบบนี้แล้วนะต่อไปคุณเรียนลายมือเนี่ยเขาเหล่านั้นจะต้องมาหาคุณให้คุณจับมือเขาแล้วนะ
ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นอะไรคืออยากเรียนเราใช่ไหม
<laughs> ใช่
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคอร์สลายมือนะคะหรือหัตถศาสตร์เนี่ยนะคะอาจารย์ลักษณ์นะคะจะเปิดสอน
อื
ในปีพุทธศักราช
ม
2564 นะคะโดยการเรียนการสอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือศาสตร์การพยากรณ์อ่านคนจากลายมือนะคะอำนวยการสอนโดยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ของเรานั่นเองค่ะอาจารย์บอกด้วยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้เลยเรียนได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
แปลว่าใครที่มาจากศูนย์เลย ไม่เคยรู้เลยเรียนได้แน่นอนนะคะสำหรับการรับสมัครค่ะคุณได้เบอร์ได้คิวที่
ค่ะ ค่ะ
ในใบบินอ่ะคุณได้คิวที่เท่าไหร่คุณรู้เปล่า
ก็คิวที่6ค่ะใช่
รีบเหรอคะ
นิดนึงเดี๋ยวจะเต็มซะก่อน
โอ้โหรีบไปสมัครแต่คิว คุณคือเขาบอกเฮ้ยอาจารย์แก้วเขามีรับสมัครแล้วนะเขาคือตอนนั้นตัวเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตัวเขาอยู่เพชรบูรณ์
ค่ะ
เขาก็เลยแบบรีบไปสมัครเขาบอกว่าไม่ได้นะเขาต้อง top 10 ถ้าเขาไม่
อื
top 10 เนี่ยเขาไม่สบายใจเขานอนไม่ได้ก็เลยแบบว่าต้องไปจัดการเป็นธุระให้เขานะคะได้เบอร์6มาให้อ่ะเบอร์ 6จากใบบิลนะที่ไม่ได้ไปจ่ายสดนะคะก็คุณหมอนุนี่ไปเจอแน่นอนใครที่เรียนนะคะอาจารย์แล้วบอกว่าเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่5ตุลาก็คือเมื่อไม่กี่วันมานี้นะจนถึง30พฤศจิกายนนี้นะคะ
ม ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ผ่านมาละค่ะ ค่ะ
เรียนทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
8ครั้ง
อ่า
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เคลียร์คิวเทรนเนอร์หรือยัง
ก็วันอาทิตย์ไง
อ๋อ <laughs> ก็วันอาทิตย์ใช่ไหมอ่ะเรียน8ครั้งนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นสถานที่ที่ใครเรียนโหราศาสตร์
ใช่ อืม
กะอาจารย์ลักษณ์ก็จะรู้อยู่แล้วโรงแรมเดอะเบเกอรี่ประตูน้ำนะคะเรียนห้องแอร์นะคะแล้วก็มีตำราด้วยอาจารย์ลักษณ์ไม่ได้มาแบบให้คุณแบบใช้แบบอะไรนะชี้ตามยถากรรมท่านมีกระดาษจดเลิกแล้ว
ค่ะ อืม กระดาษจด
มีตำรานะคะเป็นตำราที่ครบสมบูรณ์ประมาณ
ค่ะ
3-4 เล่มนะคะเปิดเรียนสัปดาห์แรก24
ค่ะ
มกราคมปีพุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายการสมัครค่ะคุณผู้ชมมี2แบบ
อืม
จ่ายสดก็ได้ผ่อนชำระก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครตั้งแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนถึง30 พฤศจิกายนจ่ายเต็มจำนวน
ค่ะ
9,999 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเลยจากช่วงเวลานั้นไปนะคะจะเป็นท่านละ
อ่า
12,000 บาทนะคะแต่ถ้าใครผ่อนชำระก็จะต้องผ่อนชำระในยอดเต็ม
อืม ค่ะ
12,000 บาท
ค่ะ
แต่คุณหมอนนนี่เขาเรียบร้อยไปแล้วเพราะฉะนั้นศาสตร์อ่านคนจากลายมือเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะคุณผู้ชมที่อยากจะสมัครเรียนนะคะสามารถที่จะสอบถามสมัครเรียนนะคะได้ที่
ค่ะ
ID Line @fanthong.com ที่ขึ้นบนหน้าจอเครื่องรับตอนนี้เลยค่ะหรือเบอร์โทรตามรูปได้เลยนะคะตอนนี้คนสมัครพอสมควรแล้วคุณพ่อแก้วไปแล้ว1 ลายถามเขาว่า
อื ม
ป๊า เรียนตั้งแต่ยุคบุกเบิกแล้วสมัครทำไมเขาบอกไงรู้ไหมเขาต้องไปเอาเคล็ดลับเคล็ดวิชา
อืม
ไม่อยากจะพลาดเพราะว่าตอนที่ไปเรียนเนี่ยเป็น10 ปีแล้วไงเผื่อตอนนี้มันจะต้องทันโลกทันยุคทันเหตุการณ์แล้วท่านอาจารย์ลักษณ์ก็สอนเนี่ยแก้วเข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ
เดาอันนี้เดาจริงน่าจะยากและน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เลยบอกว่าฉันจะต้องเรียนให้ครบทุกทั้งหมดฉันจะเอาตำราจะต้องเป็นตำราฉบับปรับปรุง
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณหมอนนนี่เนี่ยแน่นอนเรียนโหราศาสตร์แล้วคุณไปเรียนลายมือคุณจะรู้เลยว่ามันง่ายจริง
อืม
พอแก้วขนาดไม่ได้คือแก้วงูปลานะแก้วยังไม่ได้ถึงขนาดแบบวัดอายุ
ค่ะ อื
ได้อะไรได้อย่างเงี้ยแก้วก็พอจะแบบได้นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วตำราอาจารย์ลักษณ์ต้องบอกเลยว่าฉบับปรับปรุงคำว่าปรับปรุงหมายไงมันจะเป็นตำราที่ครบถ้วนที่สุดแห่งปีแห่งยุคเลยนะเพราะท่านประมวลคุณหมอรู้ไหมอาจารย์ลักษณ์ดูสมัยก่อนอะที่ดูลายมือคนดังๆดังทั้งนั้นเลยนะ
ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ที่อาจารย์แบบสมัยก่อนคุณหมอนึกถึงไอ้ตัวแบบพิมพ์มือป่ะคุณพ่อแก้วทันยุคนั้นนะตอนนั้นเขาเอามาพิมพ์ที่บ้านอะสนุกสนานมากบังคับลูกบังคับเมียพิมพ์ลงไปหมดเลยคือเป็นคล้ายๆหมึกเป็นไม่ใช่คล้ายหรอกเป็นหมึกเลย
ค่ะ อา อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
กลิ้งทั้งมือ แล้วก็กดลงไปบนกระดาษ
อ๋อ เหมือนหมึกที่ปั๊มไหมคะ
เหมือนค่ะก็แต่เป็นสีดำ
อา ค่ะ
แล้วก็กดลงไปบังคับลูกบังคับเมียทุกคน
<chuckles> อันนี้คือปั๊มเหมือนแบบว่าตอนทำคดีเปล่าเป็นนั้นเป็นแบบผู้ต้องหา
ใช่ใช่ อย่างนั้นแล้วเส้นลายมือจะขึ้นแล้วสมัยก่อนตอนนั้นมันไม่ได้ไฮเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้ก็คือโทรศัพท์ไม่ได้มีบันทึกภาพใช่ไหมคะสมมุติคุณหมอปั๊มมือลงไป
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คุณพ่อแก้วเนี่ยหรืออาจารย์ลักษณ์เนี่ยท่านก็จะใช้วิธีการแบบเอากระดาษเนี้ยมาแล้วเขียนเขียนเขียนอุ้ย
อืมค่ะค่ะ
Amazing มากนะพอดีถามหาคุณพ่อว่าอยู่ไหนเขายังหาไม่เจอย้ายบ้านมา 3-4 หลังแล้วไงเขาก็หาไม่เจอแต่ของท่านอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเท่าที่ฟังอาจารย์ได้บอกในไลฟ์สดเนี่ยท่านอาจารย์ยังเก็บเอาไว้หมดลายมือคนดังๆหายากแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมัยก่อนใช้แบบนี้จริงหรือถ้าคุณจะไปทำแบบนั้นกับหนุ่มๆก็ได้นะ
อ๋อ <chuckles> ขี้เกียจเก็บค่ะ
ดูสิ <laughs> พี่แก
<laughs> ใช่
เพราะอะไรมันเยอะหรอ
ถ่ายรูปดีกว่า
อ๋อถ่ายรูปดีกว่าคุณผู้ชมเนี่ยเรื่องราวดีๆในช่วงดูดวงดูดาวก็จะเป็นอะไรแบบนี้แหละนะคะเป็นเรื่อง
ใช่แล้ว ค่ะ
เกี่ยวกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ